อันติช่วยแล้วอ้าย อ้ายจะตาย กูก็จะตายมึงเก็ตปะ เออ เกนิงน่าจะมาลายนี้ถ้าฉันเดา วิไม่อยู่ลายนี้ วายหายไปเลยลิงแรงมาว้ายฟาเลนฮายาฮายาอย่าทำป้าลูกเติม ROV ถูกกว่าเติมเองต้อง CookieLand Shop เข้าไวรีวิวแน่น เติมผ่าน Open ID และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมผ่านทางเพจร้านหรือไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิป ปลอดภัยและจดบริษัทตามกฎหมาย เติมสนุกแต่ไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop จ้า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะอยู่กับป้าเซนเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะมาเล่น Iggy นะคะ เพราะมีคนแบบ patch ปัจจุบันเนี่ย Iggy เล่นยังไงอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็ใครแบบอยากรู้แค่คำตอบนี้อย่างเดียวนะก็ คือจะตอบให้เลยว่าคำตอบ <laughs> จะพูดมันไปมันมาก็คือมันเล่นเหมือนเดิมค่ะไม่แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูการเล่นของตาเนียก็ต้องมาดูฉันแล้วล่ะ ก็ตาเนียโชคดีตรงที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบ UA มานะคะ แล้ว Iggy เป็นตัวที่แบบ ค่อนข้างชนะทาง UA นะคะ คือเรากด ulti ทีเดียวก็คือ UA อะถ้านางไม่กด ulti ออกก็คือนางก็จะบานได้เลยนะคะ คือครึ่งหลอดอะเอาง่ายๆ late game คือถ้านางโดนเราจังๆ คือครึ่งหลอดแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะคะ ว่าเราจะฉ่ำขนาดไหน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อุ้ย มาถึงนาง skill ใส่เราเลยอ่ะ
Flames have to say.
เราก็ช่ำๆนางไปค่ะไอ้ปุ๊กมีหน้านิดนึงมีหน้าจะเดินมากลางนะให้เดาปะ
Small like this.
วาย ไปไม่ได้ <laughs> โดนลิงค่ะใจเย็น คือลิงจะมาบล็อกทางนะคะ คือก็อยากเดินไปช่วยนะ แต่ประเด็นก็คือโรมเราเป็นดอเรียด้วยอะไรเงี้ย มันไม่มีตัวเซตซีซีนะคะตอนนี้ โอเคไปค่ะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอาตายนะ ตุยเลย ลากต่อนะคะ ไม่งั้นจะมีคูลดาวน์ ลากต่อนิดนึงอ้ายโดนดึง ตาย อู้ไม่ตายอ่ะเสียดายอ่ะ <laughs> เสียดายจังเลยกัดฟันเลย เสียดายจ้าเมื่อกี้นะมีนะไม่แต่อุ้ยเดินติดเนี่ยอีซอกเนี่ยมันชอบมีแบบ มันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเธอใครเป็นป้าเวลาเดินอ่ะ คือโคตรหน่อย เราเดินติดตอนนี้ลิงจบบนนะคะ ลิงอยู่เลนบน เพราะฉะนั้นเราก็ อ้ายไม่ได้เงิน โอเค อีดอกไม่ได้เงิน คือ10 วิมังกรจะเกิด โอเค ไม่เป็นไรเก็บเลือดหลังป้อมแล้ว คือสู้เอานะคะ คือฉันว่ายังไงนะลิงก็น่าจะลงอ่ะดีๆป่ะ ฉันว่าลิงลง ปึ๊บอ้าวไอ้เอเลนดอร์ออกมาโอเคโดนลาดอีดอกโอ้ยโดนดึง ผลักอีก ไปไหน อุ้ยไม่มี skill อ่ะถ้าหนึ่ง cooldown ตายดีตายดีออกไป ไอ้นี่ก็ไม่ตายโอ๊ยมีตัวเหลือแต่ตัวละนิดตัวละหน่อยอ่ะก็คือทั้งอะไรนะ คือเขาเรียกว่าอะไรวะทั้งลิงทั้งอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะคือแบบเหลือตัวละนิดตัวละหน่อยลิงเออไม่ใช่ลิงฟอเรนอีดอกฟอเรนค่ะใจเย็น คือตอนนี้จะไปล่างหรือต้องไปโซนดาค่ะ คือจริงๆไปดาก่อนก็ได้ป่ะเพราะว่าเอลินดอร์ก็มี buff ฟ้าอยู่แล้วอะหรือจะรีบฟาร์มให้รี โอ้ยโดนจับ เสีย flick อุ้ยยูเอจะ flick ใส่ฉันอะ โอเคมันเล็งฉันลูกยูเอเลยมันเล็งฉันอยู่ คือเรามีหน้าช้ำอยู่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอิกกี้มันแพ้มีหน้าเนี่ย ว้ายเราเลี้ยวหนีมากระเทย ฉันบอกเลยนะเมื่อกี้ฟอร์เรนอะถ้ากด ulti ไวกว่านี้ไม่โดนฉันผลักอะนางไม่ตายแบบนี้นะนางรอดเลยนะ อ่ะไปช่วยเอลินดอนนิดนึงกูไม่ต้องกลับบ้านแล้วค่ะวันนี้อยู่เลนกลางช่ำๆไปเลยจ้า กูเป็นนางเงือก นางเงือกใจเย็นนางเงือกปัตตานี พกมีน้าไปก่อนค่ะเอาให้ช่ำไปก่อน ไว้ เอาก็เอาอะช่วยนะคะช่วยได้แค่นั้นแหละช่วยได้แค่นั้นแหละเราเร็วอ่ะหนีได้ว้ายทำไมอย่างนี้ล่ะโอเคได้อยู่ เดี๋ยวไปช่วยล่างก่อนนะคะเลนกลางมันตีป้อมไม่ได้หรอกกูยืนบื้ออะไรก็ไม่รู้โอเค ล่างก็ไม่ทันแล้วนะคะคือเราจะไป gank เลนไหนอ่ะ อันนี้แบบสำหรับมือใหม่มากๆอ่ะคือเวลาจะไป gank เลนไหนให้ดูนะคะว่าเลนนั้นมอนกำลังจะเดินเข้าไหมถ้ามอนกำลังจะเดินเข้าแล้ว ทีมนางเคลียร์มอนยากอย่างเงี้ย แล้วก็มีโอกาสสูงนะคะที่จะไป gank สำเร็จ อย่างเงี้ยทีมอย่างเลนล่างเธอดูสังเกตเลนล่างนะทีมเราได้เคลียร์โอ้ยอีดอกไม่ได้เงินอีกทีมเราได้เคลียร์ก่อนใช่ไหมเนี่ยแล้วมอนจะเข้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติมอนเข้าไปแล้วทีมนางเคลียร์ยากอะไรเงี้ย ก็มีโอกาส gank สำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นป้อมหรือคนก็ตาม ฉันว่าตรงเนี้ยอาจจะเล่นได้คือมีหน้ากับ ฮายาต้องมาช่วยกันกลางนะ ปึ้งอุ้ยอันติเลิศมากว้าย เอาหน่อยเอาหน่อย ตายไหมอ้า ลิงทูบ อยากช่วยนะกูช่วยไม่ได้แล้ว โอ้ยดอเรีย double kill เวอร์ดอเรียลูกแม่ โอเค อุ้ยโดนบอมตี คือลิงจะเล่นกูไหมอะ ลิงอย่าเล่นฉันเลยนะฉันไม่อร่อยหรอกฉันเป็นแค่ไฮยีน่าตัวเล็กๆ เอ้ย กูเสียมอนกี่ตัวแล้วเนี่ย โอเค นี้ลิงน่าจะมากลางๆไม่แน่ก็ยูเอกเกิดมาแล้วอุ้ยลิงลิงลิงเห็นลิง เห็นแบบเห็นแบบลิงกันได้กันได้ได้เห็นปะ มันเห็นเป็นแบบแบบอะก็เลยเห็นเป็นรูปนะคะ คือมันน่าจะเป็นการตั้งค่าเนี้ยอันไหนวะ แป๊บหนึ่งอะมันน่าจะเป็นการตั้งค่าเนี้ยค่ะ เนี่ยแสดงรูปฮีโร่ล่วงหน้าหรืออะไรสักอย่างอะแสดงศัตรูขอบจออะไรสักอย่างอะเปิดไปเลยนะคะเอ้ยแล้วกูทำอะไรเนี่ยให้เคียมอนเดินมาบนอยู่อีดอกโอเคมา เล่นไหม อุ้ยฟาเรนคือถ้ามันเข้าฉันหนีไม่ได้ไงเธอ get ปะ อ่ะโป๊กไปก่อนโป๊กไปก่อนไว้เราเลี้ยวเข้าว้ายสวยนะมุมสวยนะ เสียดายวะเมื่อกี้มุมสวยนะแต่ไม่มีตัวเข้าต่อไม่มีตัวเล่นต่อทีมนางถอยเร็วอะไรเงี้ย อ่ะงางนะกูงางนะอันเตีย ช่ำๆจ้า เราจะโดนวะรอเลี้ยวจะเล่นไหมรอเลี้ยวไม่เล่นหรอทำไมรอเลี้ยวยืนนิ่งแม่ ไม่โดนลากไม่ออกอีดอก โอเค พังค่ะ อันตีไม่โดนอีดอกได้แต่แอซิด้า คือตอนนี้เล่นล่างรอเลี้ยวเหมือนจะเล่นอุ้ยรอเลี้ยวโปะ จะอยากไปช่วยอยู่นะแต่ช่วยว้ายลิงดีนะลิงไม่กระโดดเข้าฉัน โอ้ยมาไม่โดน ไม่ตายโอเคตายอยู่ โอ้ย คือเมื่อกี้ฉันโคตรแหลมเลยและดีนะลิงไม่กระโดดเข้าฉันคือกูมองแต่รอเลี้ยวไงไม่ได้มองตัวเองเลย เล่นล่างได้นะเนี่ยกระเทยเล่นล่างไหม โอ้ยลิงบางมากเลยอ่ะ ลิงโดนชนิดเดียวแบบบานเลยอ่ะ คือเกมตามจัดเลยนะทีมนั้นโดนอีดอกเป็นลิงโดนอิกกี้ไล่คิวอ่ะเป็นภาพที่เห็นไม่บ่อยนะอ้าย อย่าหนูอย่าทำป้าลูก ตรงนี้รอเลี้ยว โดนลิงอ่ะ โอ้โอเค โอเคเฮอร์เบิล มาดิ เนี่ยบอกแล้วถ้าโดนก็คือตายนะคะ คืออยากช่วยแต่ว่าฟารินมันจะไหลมาหาฉันนะฉัน damage ไม่ทันอีดอก คือมันออกกันเวทเห็นปะฟารินกันเวทใหญ่อ่ะมาแต่ลิงจะอยู่หรือเปล่า วายอยู่วาย นี่บึ้มไปเลยโอ้โหไม่ตายอีดอก นอยเวอร์ลิงไม่ตายอ่ะ คือใครไม่รู้นะคะลิงกดเวลากดท่าสองมันเด้งเกาะทั้งเกาะทั้งเกาะกันเวทนะคะน่าจะเป็นจากเหตุนั้นเลยไม่ตายฉันว่าปกติมันควรจะตายนะ คือฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะช่วงเนี้ยเวลากดอัดคลิปทีคือเกมแบบ เกมมันเล่นแบบ smooth เกินอ่ะเธอ get ปะ เธอ get แบบคลิปอันนี้ไหม โอ้ย เอ้ยทำไมกูปล่อยท่าหนึ่งไม่ออกอ่ะทนดูเลยค่ะเห็นกันทั่วประเทศไทยกดท่าหนึ่งแล้วท่าหนึ่งไม่ออก bug bug อยู่ วิทำไมเราเลี้ยวเสียเชิงอยู่นะเอาดีๆปะแต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไร อ้าว อุ้ยอีดอกไม่ดีละอย่างนี้ไม่ดีละเพราะฟอเรนมันจะไหลมอนมานะคะแต่ตอนนี้ไม่มี ulti เห็นไหมมันจะไหลมอนมาอีดอก แย่แล้ว เอ้ยที่มันตีดาก็ ทำไงดีเอลซูเอลซูจังทำไงดีคะ ชิบหายแล้วทำไงอ่ะ รอ ulti มาทันปะ อ่ะลองดูเผื่อได้เผื่อพอดีว้ายไม่ทันโอเค อุ้ยแต่เกือบได้ฟอร์เรนน่ะเสียดายอ่ะ นี่อุตส่าห์เสีย flick แบบอันนี้เลยนะไม่ได้ hack map นะคะ อ้ายโอ้ นี่ปึ้งถ้าเอลซูซูมโดนตายนะเพราะเอลซูโอเค ไม่ซูมนะซูมโดนตายนะโอเค ไว้ เราเดียวเราคู่ปรับกับลิงเกิน คุณแม่ใจเย็น วิ เอียโดนแล้ว โอ้ยมันจะลำ โอ้ยทำไมทุกอย่างช้าอีดอกว้าทำไมฟอร์เรนตัวมันช้าๆวะเธอ อุ้ยระวังคุณแม่ เอ้ยท่าหนึ่งไม่ออกอีกแล้วไม่รู้เป็นอะไร คืออีกีบักอะไรแบบเนี้ยอุบาทเกิน แล้วก็ไฟช่วยเพื่อนลงมาแล้วอ่ะดีๆนะลูเอยูเอ็ดรู้ดีเกินนะรู้ดีเกินหลายรอบนะ skill รอ skill ดักอะไรอย่างงี้หลายรอบนะทนไว้ในใจนะเนี่ย คนดูคิดว่าไงคะตอนนี้ลิงเกิดนะคะ ลิงอยู่ใน map นะคะ คือต้องระวัง โอเค ว้ายลิง คือมีคนติ๊กแล้วนะเอลซ้ายแต่แบบ กูก็ยังโดนโอเค เดี๋ยวฉันออกช่วยออกชิ้นท้ายแต่ว่ายังไม่ใช่ชิ้นเนี้ย อุ้ยรอเลี้ยวลำพานฟอเรนปะฟอเรนอยู่ไหนอะเอาหายไปเลย เฮ้ยชนะแล้วนะชนะแล้วปะอย่างเงี้ยอ่ะดีๆอย่างงี้ชนะแล้วปะไอ้ลิงตายเอ้ยไม่ใช่ลิงอะไรอะเอเลนดอร์ตายโดนลิงเหรอ โอ้โอ้โอ้ไม่ดีไม่ดี อุ้ยเอาโดนฟอเรนกันหมดเลยอีเนาะ ขอไป ulti ก่อนนะคะ โหไม่ทัน มันบิงพอดีอีดอก แล้วเพื่อนตายหมดเลยเอาตรงๆเลยนะกูกลัวลิงมากตอนเนี้ยโอเคลิงอยู่บน เอเลนดอร์โดนแล้วมันน่าจะเข้าเอเลนดอร์ก่อน หุยลิงอยู่พุ่มนั้นเห็นไหม โอเคมันไปนู้นแล้ว ให้ช้ำ เล่นเลยเล่นเลย อ้ายโดนเลง โดนเลงสวัสด เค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 โดนเลงสวัสดเกินไว้รอเลี้ยว ลิงอยู่กลางลิงอยู่กลาง โหลิงไม่ใช่มอนก้อนอีดอก มันบ้านเลย บ้านบ้านเลยค่ะอย่าให้ดอเรียฮิวให้ก็ได้มั้งโอเคไม่ได้ละ มึงกูรอ ulti ใส่เอเลนดอร์ก่อนคือกูกลัวเอเลนดอร์โดนเข้าแน่เลยอ่ะคือกลัว ติช่วยแล้วไอ้ ไอ้จะตาย กูก็จะตายมึงเก็ตปะ เออ เดี๋ยวนี้อีดอกคือกูก็จะตายเก็ตปะ กระเทย อายาตีแรงเลยวะตี1,000เลยโคตรแรงเลยนะน่ะ คือใครกดรวมตัวนะเอลซูโอ้ยลิงอยู่บ้านลิงอยู่บ้าน เอ็นดอตีกับเอลซูไปนะเดี๋ยวกูอันนี้ก่อนค่ะโซนก่อนค่ะ คือลิงน่าจะมาลายนี้ถ้าฉันเดา วิไม่อยู่ลายนี้ วายหายไปเลยลิงแรงมาว้ายฟาเรนฮายาฮายาอย่าทำป้าลูก อย่าไป อี ใจเย็นๆหนูใจเย็นๆหนูอย่ารุนแรงกับคนแก่ค่ะ กูดันล้างรอแล้วเนี่ย ลิงอยู่บน อ่ะ มาเล่นล่างได้ไหมอ่ะ เนี่ย เขาทำเมมให้แล้วว่าตัวเอง อุ้ยอีดอกเล่นกลางช่ำ อุ้ยทีมนางฟิกช่ำเลย เออลิงอยู่ไหน ลิงอยู่ล่าง ช่วยด้วย ไม่ทันอ่ะอุ้ยโดนนืดโดนนืดอ้าย <gasps> กูจะตาย ไม่อยากเสียฟิกไงเป็นจริตกระเทยไม่อยากเสียฟิกไง ได้แค่นี้แหละ ช่วยนิดนึงช่วยนิดนึงแอบก่อนอยากมีซีนในตอนจบอะขออยู่ในซีนกล้องจ้า เป็นไงบ้างคะคือแรงไตโหงไตโหงเลยนะ Iggy เกมนำเนี่ยแรงแบบไตโหงอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ คือตอนนี้ก็โอเคนะฉันว่าฉันก็เลิศอยู่นะคือ เราจะมีความเดินตอนนี้จะเดินแปลกๆนิดนึงตรงที่ว่าเราเดินกับดอเรียนะคะเราไม่ได้เดินกับเทนไม่ได้เดินกับ บาลด้ามไม่ได้เดินกับลัมเบอร์อะไรเงี้ย ไม่ได้เดินกับตีมี่เราจะไม่ได้เดินสูงมั่นมากนะคะเพราะว่าดอเรียเองก็เสี่ยงตุยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่ตามนี้เลย บึ้มเดียวหายไปเลยค่ะเกมนี้หลายรอบมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ เรียกร้อง Iggy มานะคะถือว่าเลิศค่ะตอนนี้โอเคไปละจ้าบ๊ายบาย